สวัสดีจ้า พบกับยายซิ้มพาแซ่บพาทำอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายซิ้มสิพามาเฮ็ด อันเต้าส่วนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้ถั่วเหลืองมาเนาะ ได้ถั่วเหลืองมาสิเฮ็ดหยังกินดีเนาะ ก็เลยเออ เฮ็ดเต้าส่วนกินกันนะ มามา ถุงนี้น่าสิประมาณ ครึ่งกิโลเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวยายสิเอาไปอั่นแช่น้ำก่อน แช่น้ำไว้จัก จักชั่วโมงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม เดี๋ยวยายสิแช่เบิดถุงเลยล่ะพี่น้อง อันนี้ครึ่งหนึ่ง แช่เบิดเลยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวยายสิเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้ยายสิเฮ็ดขนม ขนมอิหยังแหน่ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งทรงมันสิได้เฮ็ดสองอย่างอยู่ นี่ โอ้ ถั่วงามคักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิไปแช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวข้อยสิเอาไปนึ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะวิธีนึ่งของยาย ยายก็สิใส่ซึ้ง ใส่ผ้าขาวบางแล้วก็ใส่ซึ้งอีกเทื่อหนึ่ง ยายใส่เป็นรูเป็นรูไว้ให้ความร้อนมันขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่ามันหลาย ยาย ยายเฮ็ดเต้าส่วนเราจะต้องเฮ็ดอิหยังอีกอย่างหนึ่งอยู่พี่น้อง มา ตามไปลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเป็นขนมอิหยังเด้อ สุกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ สุกแล้วเรียบร้อย นี่ ถั่วเหลือง ที่ยายนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง นี่แหละ พระเอกของเต้าส่วน อันนี้กะทิเด้อพี่น้อง กะทิกล่องนั่นล่ะ เอาสะดวกสะดวกเนาะ ใบเตย แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง อัน อันนี้แป้งข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แป้งมันจ้า เกลือป่น นี่แหละ แค่นี้แหละพี่น้องเครื่องของมัน บ่มีหยังหลาย ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ เราก็ไปเบิ่งกันว่าวิธีเฮ็ดเต้าส่วนของยาย เฮ็ดแบบใด อันนี้สูตรของยายเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิบ่คือกันก็อย่าว่ากันเด้อ ไป อั่น ยายก็ตั้งน้ำร้อนก่อน เอาใบเตยใส่ลงไปแล้วก็นี่แหละ น้ำตาลทรายพี่น้อง คือเราต้มน้ำเชื่อมแหม นั่นล่ะ ต้มน้ำเชื่อม ปกติต้มน้ำเชื่อมเขาสิอาจสิใส่น้ำตาลทรายสีขาวเด้อพี่น้อง น้ำมันจั่งสิใส จั่งสิสวยเนาะ เฮ็ดเต้าส่วนนี่มันเขาอาจสิใส่น้ำตาลทรายขาว แต่บังเอิญพอดีบ้านยายมันเป็นน้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลทรายแดง มีอันใดใส่อันนั้นก็ได้พี่น้องบ่มีปัญหาดอก นี่ น้ำเชื่อมเราเรียบร้อยแล้วบัดนี้ นี่ล่ะ เราเฮ็ดเสร็จแล้ว เราก็สิไปเตรียมแป้งมันเด้อบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวยายเตรียมแป้งมันก่อน น้ำเชื่อมก็เดือด น้ำเชื่อมก็เดือดแล้ว อือ ได้ที่แล้วพี่น้อง บัดนี้เราก็ใส่แป้งมันเด้อบัดนี้เด้อพี่ ที่แป้งมันที่ยาย อั่น ละลายน้ำเปล่านั่นล่ะ นี่ นี่ล่ะ ค่อยค่อยใส่แล้วค่อยค่อยคนไปเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าใส่ทีเดียว ถ้าใส่ทีเดียวเดี๋ยวมันสิเป็นก้อน ใส่ทีละน้อยน้อยไป คนไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เพราะว่าเราสิคนจนกระทั่งว่า อั่น แป้งมันใสอะ ถ้าแป้งใสแล้วมันถึงจะสุก นี่ เอาเติมอีกจักหน่อยหนึ่งมันบ่ได้เหนียวปานใด เต้าส่วนเราต้องเหนียวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิเป็นเต้าส่วน คนไปเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไฟ ไฟอ่อนอ่อนเด้อ ค่อยค่อยคน คนจนกว่ามันสิใส สีมันสิใส ถ้าสีมันใสก็คือว่ามันสุก แล้วก็สิพักไว้ก่อนเด้อ บัดนี้ยายก็สิมาเฮ็ดหน้ามันเด้อพี่น้อง กะทิราดหน้าเนาะ กะทิราดหน้า แต่ว่ายายใส่เกลือไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ อั่น สิใส่แป้งข้าวเจ้า อืม ใส่แป้งข้าวเจ้านิดหนึ่ง ก็สิเป็นอันเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ คนให้กะทิมันสุก ละลายแป้งข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง แป้งข้าวเจ้า อืม บัดนี้ก็คนให้มันสุก ได้เวลาที่สิมาเฮ็ดเต้าส่วนบัดนี้พี่น้อง นี่น้ำเชื่อมก็เย็นแล้วเนาะ อืม น้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้มันเย็นแล้ว บัดนี้เราสิเอาถั่วเหลืองที่เรานึ่งสุกไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อมาใส่เด้อ เราต้องใส่ตอนที่ว่ามันเย็นแล้วเดะ อย่าไปใส่เวลามันร้อนเดะ มันซั้นถั่วเหลืองของเรามันสิเละลงไปกว่าเก่า อืม เราค่อยค่อยคนนำเด้อพี่น้องเด้อ คนแรงก็บ่ได้เด้อ เพราะว่าถั่วเหลืองเรานึ่งสุกแล้ว อืม แล้วเราค่อยค่อยคน คนเบาๆ คนไปเรื่อยๆพี่น้อง อืม บ่ซั้นเดี๋ยวถั่วมันสิเละ เริ่มสวยงามแล้ว เห็นบ่ เริ่มเป็นเต้าส่วนแล้ว เป็นใดพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ นี่ใส่ใบเตยนำนี่แฮ่งหอมเด้อพี่น้อง น้ำตาลทรายแดง ใบเตย มันก็สิหอมเป็นแบบธรรมชาตินิดนึง อันนี้เราเฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเขาเฮ็ดขายเขาอาจสิใส่น้ำตาลทรายขาวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า อ่า น้ำตาลมันสิได้สีใสๆขาวๆ อันนี้มันสิออกแดงนิดนึงเพราะว่ายายใส่น้ำตาลทรายแดง เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้ก็จะได้ถึงเวลาแซ่บของเราเด้อบัดนี้ ก็สิเป็นยายซิ้มพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มา เอาถ้วยมาบัดนี้ ให้ยายซิมก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บบ่ มันผ่านบ่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปหน้ายายสิเฮ็ดอิหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งก็อย่าลืมติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยายก็เฮ็ดอั่นเต้าส่วนมาสู่พี่น้อง อยู่พี่น้องกิน นี่กะทิจากกะทิราดหน้าเด้อ น้ำกะทิราดหน้า เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง อ่า บัดนี้ก็สิได้เวลาซิมเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอาคลิปหน้ายายจะยังมาสู่พี่น้องเบิ่งก็อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยายต้องขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า